วิธีที่จะทำให้เราได้ห่วงทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเจ้าแขนตัวนี้นะคะ ให้มันได้ห่วงเท่ากัน เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอ่อเวลานับนะคะ นี่นะ เราจะเริ่มต้นจากตัวช่วงที่เป็นช่วงรอยต่อของบ่าหรือว่าหัวไหล่นี่เองนะคะ แล้วก็มาจนถึงใต้ท้องแขนนะ ก็กลัดไว้นะคะ ใต้ท้องแขนตัวนี้ เสร็จแล้วทีนี้เราเราทำไปแล้วนะ ก็คือไอ้ห่วงที่เรานับนะคะ เราทำไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้คือเอามาแก้ไข อันนี้ช่วงโซ่ถ้ามันห่างนะ มันจะเป็นช่องโหว่เราก็เลยต้องอืมเอามาทำแบบนี้ให้ให้มันรู้ว่ามีช่องโหว่ตรงไหนบ้างนะคะนะ ก็ คราวนี้เราก็จะทำเก็บเจ้าตัวอะไรนะ เก็บห่วงขึ้นมานะคะ ให้มันได้ในจำนวนที่เราได้เย็บสีเหลืองลงไปนี้นะคะ ตามช่องนี้เริ่มจากเจ้าตัว ที่เราได้กัดเข็มกัด marker ไว้นะคะ ซึ่ง marker เราจะทำทั้งสองฝั่งนะคะ ให้นับมานะคะจากบ่าหรือว่ารอยต่อของหัวไหล่ลงมาในช่วงโซ่ที่ห้านี่นะคะ เราก็จะ กลัดไว้ในช่วงห่วงที่ห้านะคะ หลักที่ห้านั่นเองนะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ แล้วคราวนี้อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ นับมานะคะนะห้าเหมือนกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ จุดนี้นะคะ แล้วหลังจากนี้เราจะเริ่มทำจากทางด้านทางด้านนี้นะคะ ที่หันมาหาเรานะ เราจะหันแบบนี้นะคะ อ่า ก่อนอื่นนะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ สีเสื้อตอนนี้คือมีอยู่สองสีนะคะ ทั้งๆที่ใช้ เบอร์เดียวกันนะนะ ก็คนละล็อตนะคะ แล้วก็บางทีนะอาจจะเป็นล็อตเดียวกัน แต่ว่าสีอันนึงอาจจะอยู่นานกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยจืดนะคะ คราวนี้นะ เออ ก็ระวังนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยได้เสื้อตัวแบบนี่มีช่องสี <laughs> ตรงกลางแนวนอนแบบนี้นะคะ อ่ะ เอาล่ะมาเข้าเรื่องกันค่ะ เราจะทำแขนแล้วเนาะ เราจะทำแขนซ้ายก่อน หันมาทางนี้นะคะ นะหันคอไปทางนู้นนะ อ่ะ โอเค แล้วหลังจากนี้เราก็จะพลิกมานะ แบบนี้นะคะ นะทำแบบนี้ใช้ เจ้าตัวไม้นิดเบอร์เล็กค่ะ อันนี้เราจะใช้ สองจุดห้า แล้วก็เบอร์ใหญ่ สี่จุดห้า นะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์ช่วย เข็มโครเชต์เราจะใช้เบอร์ สามทับศูนย์ ค่ะ เราจะเริ่มจาก หลัง หลัง marker หนึ่งห่วงนะคะ นี่นะ แทงทะลุลงไป แล้วก็นำเส้นไหมตัวที่จะเปลี่ยนมาทำแขนนี่นะคะ ก็สอดเข้าไปนะ ทุกคนทำห่วงขึ้นมาค่ะ อันนี้ปล่อยชายไว้นิดนึงนะคะ นะให้ยาวนิดนึงเอาไว้เก็บ นี่นะ เกี่ยวขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง และไปช่องต่อไปนะคะ อย่าเอาไอ้ตัวหลังมาด้วยนะทุกคนนะ อืมเราไม่ได้เย็บติดกันนะคะ อย่าเอาตัวหลังมาด้วยนะ อืม สอง สาม เอาออกมาสักสี่ห้าอันก็ได้ค่ะนะ นี่นะ ตามช่องที่เราได้ลงไอตัวไอเนี่ยนะ สีได้สีเหลืองไว้นะทุกคน นี่แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้แล้วก็นำไม้เล็กมานะ สอดเข้าไป กลางห่วงนะคะ แล้วก็คว่ำเจ้าตัวหัวเข็มโครเชต์ลงจะได้ปลดง่ายนะคะ ถ่ายโอนกันเข้าไปในไม้ของไม้นิดอันเล็กนะคะ ถ่ายโอนเข้าไปเลย แบบนี้นะคะ อ่า เก็บขึ้นมาแบบนี้ เราไม่ถนัดที่จะเก็บด้วยไม้นิดนะคะ นะ เราก็เลยใช้เข็มโครเชต์เข้ามาช่วย หลังจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ นะ อ่า อันนี้ อันนี้ช่วงแรกมันดึงได้นะคะ เรายังไม่ได้มัดผูกกัน เก็บขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นะ เก็บไปเลยนะคะ จนครบรอบนี้เลยนะคะ จนรอบแขนเลยมาถึงช่วงที่อยู่หลัง marker นะคะ นี่นะ หลัง marker อีกฝั่งหนึ่งนะ ต้องใช้ไม้สองอันนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปทำแล้วทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเขาจะล้างกันนะ เราก็เลยต้องใช้สองไม้ช่วยนะคะ อันนี้เราวนมาจนถึงอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ ก็เสื้อตัวนี้อยากจะบอกไว้ก่อนเลยว่าเราเป็นมือใหม่ในการทำเสื้อแขนยาวคอวีตัวนี้นะคะ ก็ ตัวแรกออกมา อาจจะ ยังไม่ค่อยสวยนะ <laughs> ก็ต้องไปปรับปรุงกันอีกนะคะ แล้วเราทำมาเนี่ยก็คืออยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากจะทำเสื้อแขนยาว เสื้อคอวีกันหนาวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันใช้เวลานานนะอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากจะเป็น เอ่อ ยังไงล่ะ อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆนะ เพื่อนๆมือใหม่ด้วยกันนะคะ ว่าทำเถอะนะ ก็อาจจะแบบเออนานหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเป็นฝีมือของเราเองนะคะ แล้วตัวต่อๆไปเราอาจจะชำนาญขึ้นนะคะ โอเคมาตอนนี้เราก็ทำมาจนถึงห่วงเก็บห่วงขึ้นมาจนถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ตัว marker เราไม่ต้องเก็บนะคะ ปล่อยโล่งไว้แบบนี้นะอ่ะโอเค และต่อไปเราจะมาทำในขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะใช้ไม้นิดเบอร์ สี่จุดห้า แล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะทำห่วงนะ ตั้งแต่ตัว marker นะคะ ไปจนถึง marker อีกอันหนึ่งทางฝั่งนี้นะคะ ทั้งหมดนี้จะได้สิบห่วงนะคะ เราก็เก็บขึ้นมาค่ะ โอเค ตอนนี้เราเก็บขึ้นไม้ใหญ่มาครบสิบห่วงแล้วนะคะ คราวนี้ในขั้นถัดไปเราจะใช้อีกไม้หนึ่งไม้เปล่า สี่จุดห้า นะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะเริ่มกินฝั่งทางซ้ายไม้เล็กนะคะ โดยด้านนี้จะเป็นด้านนิดนะ ด้านนิดเราจะทำการถักแบบนิดนะคะ กินไปหนึ่งห่วงนะคะ โดยการถักนิดนะ สังเกตตรงนี้นะคะ ให้สังเกตห่วง ห่วงฝั่งไม้เล็กนะ ไอ้ตัวเนี้ย นะ สังเกตว่าเวลาเราจะถักนิด เราจะถักแทง แทงด้วยเส้นหน้าใช่ไหม แทงลงเส้นหน้าใช่ไหมคะ อ่า คราวนี้พอเราแทงลงเส้นหน้า สังเกตเส้น อันนี้มันจะไม่ค่อยชัด เดี๋ยวนะ สังเกตเส้นนะคะ เขาจะไขว้กันแบบนี้ ดังนั้นแล้วไอ้ตัวเนี้ยเราจะทำการแทงนิดแบบนี้นะคะ ให้เส้นเขาออกคู่กันแบบนี้นะคะ นะ อ่า โอเค อันนี้เราก็ดึงนะ อ่า มันเป็นตัวที่เราเชื่อมต่อกันนะ แทงนิดแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นด้านหลังเราก็ทำนิดธรรมดา เราก็ทำพันธรรมดาไปเลยนะคะ แทงกลางแบบนี้นะ เลือกเส้นหลังแบบนี้นะคะ ทำนิดหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ปลดออกจากไม้ซ้ายนะคะ อ่า โอเค ทีนี้เราก็พลิกงานกลับมาค่ะ พลิกงานกลับมา นะ พลิกมาทางนี้ นะ คราวนี้มันจะอยู่ในด้านของ purl แล้วนะคะทุกคน หลังจากที่พลิกงานกลับมาแล้วเส้นไหมจะอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วทีนี้เราจะทำที่ไม้ใหญ่กันค่ะ ไม้ใหญ่ทางด้าน purl นะคะ ด้านนี้เราจะทำ purl แล้วก็สอดไม้เปล่าเข้าไป ซึ่งเป็นไม้ สี่จุดห้า สอดเข้าไปปลดออกมาหนึ่งห่วงค่ะ จากนี้เราจะทำการถัก purl ที่ห่วงถัดไปนะ จนหมดไม้ใหญ่นะคะ ซึ่งในห่วงเนี้ยที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือ สิบเอ็ด ห่วง คือเรากินมาแล้วหนึ่งห่วง มันจะเพิ่มมาครั้งละหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนี้ทางด้าน purl เราก็จะมากินอีกหนึ่งห่วงนะ เอาล่ะ ตอนนี้เรามาถักตัว purl ซึ่งเป็นห่วงที่สองที่เราจะต้องถักตัวนี้นะคะ ในขั้นตอนแรกเลยเนี่ย แถวเนี้ยเราจะต้องถักแบบนี้นะคะ แทง purl นะ เราจะแทงขึ้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นหลังนะ แทงขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะให้ด้านหน้านั้นมีลายที่ตรงกันแบบนิดนะคะ แบบนี้นะ เส้นไหมที่อยู่ด้านหน้า พันเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เอาปลดไม้ทางด้านซ้ายไม้ใหญ่นี้ออกนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แทงจากด้านหลังห่วงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ purl นะ ปกตินะคะ พันแบบปกตินะ แทงหลังห่วงขึ้นมา แล้วก็ถัก พันไหมแบบ purl แทงขึ้นนะ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราถักไม้ใหญ่หมดแล้ว คราวนี้เราจะมากินไม้เล็กไปหนึ่งห่วงนะ โดยการทำแบบนี้นะคะ ทางด้าน purl เราจะกินแบบเอาเส้นด้ายนะ ไปไว้ด้านหลังไม้ใหญ่ก่อน แล้วก็แทง เข้าไป purl นะคะ หนึ่งห่วงเอาออกมาแบบนี้ แล้วก็เอาเส้นไหมกลับคืนมาด้านหน้าเหมือนเดิม จากนั้นเราก็จะพลิกงานกลับแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้เปล่าด้าน สี่จุดห้า อันนี้นะคะ อันใหญ่นะ คราวนี้เส้นไหมจะอยู่ด้านหลังแล้วนะคะ คราวนี้เราจะใช้ไม้เปล่านะ แทงลงไปที่ห่วงแรกนะคะ ห่วงแรกตัวนี้เป็นด้านนิดนะคะ เราก็จะแทงแบบนิดนะคะ เอาออกมาก่อนนะ เป็นปกตินะคะ แบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการถัก นิดในห่วงที่สองนะคะอ่าถักตามปกติเลยค่ะ คราวนี้นะ นี่นะ แทงลงไป แล้วก็พันไหม แล้วก็ปลดห่วงของทางซ้ายออกนะคะ นี่นะ อ่า โอเค อันนี้เราได้มาทั้งหมด สิบสอง ห่วงนะคะ ในรอบนี้ ก็คือกินมาข้างละหนึ่งนะ เอาละก็ถักไปจน หมดห่วงทางไม้ซ้ายนะคะ ไม้ใหญ่นะ นิดนะคะ เอาละมาโอเค เดี๋ยวเราไปถักให้หมดก่อน เราจะมาทำการกินห่วงทางด้านซ้ายค่ะ สังเกตนะคะ ทางด้านซ้ายไม้เล็กนะ ดูห่วงนะคะนะ แล้วก็เวลาเราถักนิดแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ กลายเป็นว่าถ้าเราถักไปนะ เส้นเขาจะไขว้กันนะคะ ไม่ออกมาเป็นคู่แบบทางทางด้านขวานะ เขาจะไม่ออกมาเป็นคู่เส้นแบบนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเราจะดูห่วงทางด้านซ้ายนะ ว่าเขามีห่วงแบบไหน อันนี้เราจะถักนิดโดยการแทงแทงลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แทงเอาเส้นหลังนะ แล้วก็พันหลังปกตินะคะ นี่สังเกตเส้นนะ นี่เวลาเอามาเรียงกันแบบนี้ เขาจะอยู่เป็นคู่แบบนี้นะคะ อยู่เป็นคู่ โอเค พอเราทำเสร็จแล้วนะคะนะ เราก็จะพลิกงานกลับค่ะ มาถักเราไม้ใหญ่กันค่ะ อ่า เราจะหมุนทางด้านไหน หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ อ่า เออ หรือจะหมุนมาแบบนี้ก็ได้นะ ดูก่อนทางไหนดีนะ อ่า คือเส้นเส้นด้ายเขาจะมาอยู่ด้านเป็นด้าน purl แล้วนะคะ เขาจะอยู่ด้านหน้านะทุกคน เอาละไม้ เอาไม้ใหญ่มา คราวนี้เรามาถักตัวด้านที่เป็นด้าน purl กัน ด้าน purl ก็ทำเหมือนเดิมนะทุกคน อ่า ทำเหมือนครั้งแรกเลยนะคะ ปลดออกมาห่วงแรกปลดออกมาแบบ purl นะคะ นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะถัก purl ตามปกติในห่วงถัดไปนะคะ นี่นะ อ่า ถัก purl ได้เลยค่ะ แทงขึ้นไปตามปกตินะคะ ห่วงที่ได้มาคราวนี้นะ เราก็จะไปกินห่วงทางด้านไม้เล็กไม้ซ้ายนะคะ เอาล่ะเราก็ถักไม้ใหญ่มาหมดแล้วต่อไปเราจะมากินทางด้าน purl ของไม้เล็กนะคะนะอันนี้เราก็เอาเส้นไหมไปด้านหลังก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็แทงเอาเข้าห่วง purl แบบนี้นะคะปลดออกมาแล้วก็เอาเส้นไหมมาด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะจากนั้นก็พลิกงานกลับ หมุนงานมานะคะอ่าโอเคหลังจากนี้เราก็จะได้ชิ้นงานนะเส้นไหมจะไปอยู่ด้านหลังนะเพื่อทำการถัก knit นะคะในด้าน knit ตัวแรกนี้เหมือนเดิมค่ะเราจะทำการถักเหมือนถัก knit นะคะนะทางด้าน knit แล้วก็ถัก knit แทงเอาห่วงแรกออกมาแบบ knit นะคะ แบบนี้นะ โอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็จะถัก knit ในห่วงถัดไปโดยใช้เส้นไหมทำพันด้วยนะคะคราวนี้นะ พัน หลังนะคะ ถัก knit ออกไป จนสุดไม้ใหญ่นะคะ นะไม้ใหญ่หมดแล้วนะโอเค นะคราวนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจในการถัก กินไม้ซ้ายและไม้ขวาในทาง knit และทาง purl นะคะ เอาล่ะ นะ คราวนี้มาดู ตัวนี้เราจะทำการ นับ ห่วง จาก ใต้ท้องแขนที่เรากัดไว้นี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห่วงที่เจ็ดเราจะใช้ marker กัดไว้นะทั้งสองฝั่งนะคะตัวนี้ก็นับมาเจ็ดนะคะหลักที่เจ็ดแล้วก็กัดไว้นะแบบนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็จะถักกินมาฝั่งละหนึ่งนะคะเหมือนเดิมนะทำสไตล์เดียวกับที่เคยถักไปแล้วนะคะ ทำมาจนถึงก่อนห่วง ที่ได้ทำการกัด marker นะก็คือห่วงนี้นะคะ ด้านนี้เรากัด marker ไว้แล้วก็ถักถึงห่วงตัวนี้นะอ่านะกินไปทั้งข้างละหนึ่งห่วงนะคะโอเคค่ะในตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการถักมาจนถึงเจ้าตัวไม้กัดเนี่ยเข็ม marker ตัวนี้แล้วนะคะเข็ม marker ทั้งสองด้านนะแล้วทีนี้เราจะทำการ นับนะคะตัวนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและฝั่งนี้ก็มีเจ็ดห่วงเหมือนกันนะคะเราจะทำการถักต่อไปเลยนะคะโดยทางนี้จะเป็นด้าน knit นะคะเราก็จะทำการถัก knit ไปธรรมดานะทุกคนดูลักษณะของห่วงทางด้านซ้ายด้วยนะคะของทางไม้เล็กนะนะเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราก็จะต้องถัก knit แบบในลักษณะเดียวกันให้เขาออกมาเป็นคู่นะคะห่วงจะได้ไม่ไขว้กันนะ แล้วก็เวลาเราถักไปจะได้ทั้งหมดสิบสี่ห่วงนะเพราะว่าเราเหลือไว้สิบสี่ห่วงนะคะนะหนึ่ง สองนะเราก็ถักไปนะคะสาม นะ ถักแบบนี้ไปเลยนะ ถ้ารู้สึกว่าถักขัดๆนะให้นำไม้เปล่ามาถักอีกอันนึงก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการใช้อีกหนึ่งไม้มาช่วยในการถักนะคะ เพราะเราไม่มีสายเคเบิลนะทุกคนเราก็ใช้ตัวนี้แทนนะคะถ้าทำแบบนี้แทน และในตอนนี้เราก็ถักมาครบแล้วนะคะสำหรับต้นแขนนะหน้าตาต้นแขนที่เราได้เชื่อมต่อนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ นะต่อโค้งลงมาเลยนะคะนี่นะเขาจะโค้งลงมาแบบนี้ นะนี่เป็นวิดีโอตัดต่อนะคะเราก็เป็นมือใหม่เหมือนกันในการถักนะทุกคนก็ ยังไงก็เพื่อนๆก็ไป adapt ใช้งานได้นะคะโอเคและเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการคำนวณกันแล้วค่ะและก่อนการคำนวณเราจะต้องนับห่วงก่อนนะคะนะอันนี้แบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งเราจะแบ่งเป็นซีกซ้ายและซีกขวานะซึ่งไม้ตัวนี้นะคะไม้ใหญ่นี่ทางนี้เราจะตอนนี้ที่ทำได้ก็คือสี่สิบสองห่วงแล้วก็เจ็ดห่วง นะอันนี้ก็เจ็ดห่วงแล้วก็สี่สิบสองนะแบบนี้นะคะแบ่งครึ่งกันแบบนี้นะ